สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ชื่อนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นจะมาแนะนำนะคะ เคล็ดลับที่จะทำให้เรามีผิวผมเล็บที่สวยและมีสุขภาพที่ดีนะคะ นุ่นแนะนำเป็น Naara Collagen ตัวนี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ 100% เลยค่ะนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ตอนนี้เขาผ่านการรับรองนะคะ ได้มากกว่า 100 ประเทศทั่วโลกแล้วที่ตอนนี้สามารถนำเข้าได้นะคะ แล้วก็ขออย.ผ่านเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็น packaging ของไทยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นอย.ไทยนะคะ แล้วก็นี้เป็นส่วนผสมนะคะ ข้างกล่อง อันนี้กล่องมันจะค่อนข้างเยินมากเลย เพราะว่านุ่นทาน อันนี้เป็นกล่องของนุ่นเองที่นุ่นทานนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทานให้เราดูกันนะคะ 1 กล่องจะมีคอลลาเจนแบบนี้นะคะ มากถึง 15 ซองนะคะ แล้วก็ใน 1 ซองเนี่ยค่ะ รู้ไหมว่ามีปริมาณคอลลาเจนนะคะ มากถึง 5,000 มิลลิกรัมเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของปัญหาผิวผมเล็บแล้วก็เซลลูไลท์นะคะ ใครที่มีปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ แนะนำให้เราทานตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ละลายน้ำง่ายมากค่ะ รสชาติดีมาก หอมมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีปริมาณคอลลาเจนนะคะใน 1 ซองนะคะ มากถึง 5,000 มิลลิกรัม แต่เป็นคอลลาเจนที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ 100% เลยนะคะ ตัวนี้ผสมวิตามินซีเรียบร้อยแล้ว เราสามารถทานตัวนี้ตัวเดียวจบครบเลยค่ะ ไม่ต้องหาซื้อน้ำผลไม้น้ำวิตามินซีมาทานควบคู่เพื่อให้ดูดซึมง่าย ตัวนี้ตัวเดียวครบจบเลยนะคะ นี่นะคะ อร่อยมาก แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อย่างที่นุ่นทานไป นุ่นทานได้ประมาณ 5 กล่องแล้วนะคะ ในการทานช่วงแรกอะค่ะ คือเราอะค่ะเป็นคนที่ผิวหมองคล้ำนะคะ ไม่ได้เป็นคนผิวเข้ม แต่ว่าเป็นคนผิวหมองคล้ำ ผิวไม่กระจ่างใสนะคะ ทานตัวนี้ไปค่ะ สังเกตว่าผิวเราแบบดีขึ้นเยอะมากนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปแรกๆของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของปัญหาผมค่ะ ผมขาดหลุดร่วง ผมแห้งนะคะ หรือว่าผมแบบที่ยาวช้า ผมแบบขึ้นไม่ค่อยขึ้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้ช่วยได้ เพราะนุ่นเป็นคนหนึ่งที่ดัดผมมาแล้วก็ทำสีด้วยผมจะค่อนข้างเสียแล้วก็ขาดหลุดร่วงเยอะนะคะ แต่ตัวเนี้ยทำให้เนี่ยผมเรายาวขึ้นเร็วมาก อันนี้นุ่นทำสีมาไม่ถึงเดือนเลยนะ ผมแบบ ยาวขึ้นมาแบบเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งที่เป็นนะคะ ผู้หญิงจะเจอเลยใช่ไหมคะ ปัญหาเรื่องเซลลูไลท์ค่ะ หรือปัญหาผิวที่เป็นผิวเปลือกส้มผิวไม่เรียบเนียนนะคะ ใส่กางเกงขาสั้นก็ไม่มั่นใจค่ะ ตัวนี้สามารถช่วยได้ ช่วยสลายเซลลูไลท์ได้ค่ะ นุ่นทานไปประมาณแค่ 2-3 เดือนเองค่ะ เซลลูไลท์ที่เรามีอยู่อะค่ะ ลดลงแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งที่จะเจอก็คือปัญหาข้อต่อกระดูกหรืออะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ช่วยได้ครบจบในตัวเดียวเลยค่ะ ถ้าวันนี้ค่ะเราไม่อยากไปหาซื้อครีมแพงๆ หรือว่าไปทานตัวอื่นๆที่ไม่ได้เกิดผลลัพธ์ หรือว่าเป็นแบบเสียเวลาหรืออะไรเงี้ยค่ะ นุ่นแนะนำให้เราทานตัวนี้นะคะ ตัวเดียวครบจบเลยค่ะ ผ่านการรับรองมากกว่า 100 ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เราจะมี2 แพ็กเกจจิ้งจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแพ็กเกจจิ้งแบบซองแบบนี้นะคะ กับแบบกระปุกแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็น packaging ของเราเหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่าประเทศนั้นๆที่เราอยู่อะค่ะ ได้ packaging แบบไหนเป็นของเราเหมือนกันนะคะ ก็ฝากตัวนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่านุ่นเป็นคนที่ใช้เองทานเองแล้วชอบมากๆค่ะนะคะ ใครสนใจสินค้าตัวนี้ติดต่อกับคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ